เอามาได้มาคัดไส้กุ้งพี่น้องกุ้งก้ามแดงของสมิงดำนะครับ เพื่อแยกเลี้ยงอีกเนาะนะครับเขาต้องมันคัดไส้อยู่เรื่อยนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่เดี๋ยวจะเมี่ยนกัน
ตัวมันตัวนี้สีน้ำเงิน
โอ้พี่น้องมีตัวสีน้ำเงินตัวสีน้ำเงินในราคาดีดิ
เปลี่ยนสี
ยังเหยียบอ่ะแม่เนี่ยเหยียบตีเล็บเสียบระวังระวังระวัง
โอ้บางตัวหักแล้วหัก
อ่ะมันอยู่ในโบกนี่เลยพี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่อยู่ในคอกอยู่ในโบกนี่ไหมนี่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 ถอยหน้าถอยหลังนี่ตัวนึงอ่ะมันเชื่อมันหลบอยู่แถวนี้บนนู่นพี่น้องโอ้โหพี่พี่น้องเนี่ยอันนี้พ่อแม่บักกล้ามแดงได้เนี่ยได้บักอันนี้กล้ามกามพี่น้องกล้ามกามนะครับ มันลงมาอยู่น้ำตัวหนึ่งเหลืออยู่ตัวเดียวนี่ละกล้ามกามนะครับนี่นะที่จริงเขาจะว่าเลี้ยงใส่กันกับกล้ามแดงก็ได้เว้นบ่กล้ามกามใส่ว่าบักยังไงจัมโบ้ใส่ล่ะ
จะ
นี่มัน
หาบ่พอ
ค้นหาบักจัมโบ้พี่น้องนะครับ
แม่นตัวนี้ปะบ่แม่น
มันจะมีตัวใส่จัมโบ้
เจ้าเบิ่งตัวนี้
มันมันมับหรอวะกุ้งที่เขาคัดใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะครับโอ้โหตัวนี้ก็สมควรอยู่ยังยังบ่ทันได้อ่าประมาณสามโอ้นี่บ่ตัวนี้บ่
โอ้มีตัวใหญ่หลายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเขาจะคัดออกพี่น้องเอาไปอยู่ร่วมกันกับบ่อพุ่นเนาะนะครับตัวใหญ่เนาะตัวนี้เสร็จบกองร่างตัวถือเยี่ยมบ่นี่
<laughs>
เอาเอาไว้ให้หมูมันกินนะครับจะมีการคัดไซส์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นกุ้งก้ามแดง สายพันธุ์มาจากเอียงล่ะ
โอ้เอาเจอแล้ว ตัวนี้แหละข้ามจำบ่ผิด
บ่อ่ะเบิ้งรุ่นบักจัมโบ้พี่น้องอู้
นี่นี่ตัวนี้เลย
โห โหโห
อ๋อ
เป็นยังล่ะ
หนีบมือมัน
อ่ะนะครับเป็น
เด็กตัวนี้เลยตัวแม่
เป็นตัวเมียเบิ้งยังไงตัวแม่นี่
อืม
อยู่จุดอยู่ท้องมันบ่
มันมีหูไข่
อ่ะรุ่นนี้รุ่นขนาดบ่ต่ำกว่าสามนิ้ว
หูไข่มัน
อืม
มันกลม
อ่ะแล้วตัวใหญ่เนาะอ่ะเดี๋ยวเขาจะทำการเอาใส่มือมาดูวางมือ
เออ มันก็หนีบแล้วเนาะ
มันหนีบดอกหนีบไว้หนีบว่ามันอ่ะถือว่าประมาณจักสามนิ้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวเบิ้งอีกดูเดี๋ยวคัดไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับคัดใส่ไปเลยเลี้ยงปลาหางนกย่ำหางนกยุงไปน้ำเพื่อบ่ให้ลูกยุงมากินเอิ้นบ่ให้ยุงมาไข่ใส่ ส่วนมากเขาจะลบอยู่ไอ้ทางมุมมืดๆนี่แหละ นะครับเป็นว่าเป็นสัตว์น้ำที่เลี้ยงง่ายว่าซั่น ก็เลยลองเบิ่งเนาะ
มึงตัวนี้ด้วย
มันจะอยู่น้ำโบกอันนี้พี่น้องนี่ เอา เลียนออกจากโบกนี่เบิดละ
เมีย
นะครับยังบ่หลายอยู่ตัวนี้เพราะว่าคัดไปแน่แล้ว อู้ตัวนี้คือสีงามเลย
เฮ้ย
นั่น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  สีน้ำเงินสีน้ำเงิน นี่นะนะนี่นี่นี่ อืมราคาดีบ่สีน้ำเงินนี่
ด้วยตัวนี้กำลังซื้อหรอครับ
อ่ะส่วนนี้ยังน้อยอยู่ต้องต้องปล่อยอยู่นี่ซะก่อนเนาะ
ตัวนี้ลอกครับ
นะครับ
สังเกตว่าตัวสีจืดๆมันหากระลอกครับ
บ่
ตัวสีจืดมันหากระลอกครับ
สีน้ำเงินหลายพี่น้องเลี้ยงเป็นกุ้งสวยงามเลยเจ้าว่า ราคาดีพร้อมบ่ อ่ะถ้าใดที่สนใจก็ทาก็ได้ให้ให้เพาะลูกมันได้ซะก่อน นะครับเพาะลูก
เจออีกแล้วตัวหนึ่ง
เพาะลูกซะก่อน นะครับ
อันนี้ใส่จัมโบ้อีกตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นน้ำวนเนาะพี่น้องเนาะเป็นเฮ็ดระบบน้ำวน เพื่อเพิ่มออกซิเจน
<laughs> พอบางไงตัวตัวมันอยู่เลย
เออมันอยู่รถ
มันอยู่บ้านหลังนี้
นี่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 พี่น้องนี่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  เป็นบ้านของเขาเนาะ อยู่ในโบกนี่นะครับเป็นบ้านเป็นของบ้านของเขามองลบมองอยู่ เที่ยงมากเลย นั่นนั่นนั่น เห็นบ่นี่ตัวสีฟ้างามๆนั่นเด้แล่น
ตัวน้ำเงินม่วงตัวน้ำ
แล่นลิฟเขาในโบกนี่แหละ
ตัวน้ำเงินม่วงวะ น้ำเงินม่วง
เออนี่เริ่มออกสีคักแล้วนี่ เป็นกุ้งกล้ามแดงเนาะเนาะ เอาขัดใส่เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งบ่อพุ่นน้ำว่าเป็นจังได เดี๋ยวเขาได้ใส่ ข้างในแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปอีก
เอ้า
ฮะฮะใช่ล่ะ
มันโดดขึ้นแล้วเปิดอาหารแล้ว
แม่นนี่บ่
มันเป็นสองสู
โอ้มันยังอ่อนๆอยู่นี่
ลอกคราบ
มันหลอกคาบไหม หมูเมียนเอาซะล่ะ
มันเป็นลอกคราบมันไม่เนาะ บอกกว่ามันเอ๊ะจะเบอร์คราบมันเต็ม
ฮะ เอาตัวที่เขาคัดนะครับพี่น้องนี่ตัวตัวที่เขาคัดนะครับ
เพราะน้ำเงินตัวนี้คือใหญ่จัง
โอ้ตัวสีน้ำเงินใหญ่เลยเลี้ยง
จะเบิ่งตัวนี้
เลี้ยงในตู้กระจกเป็นตู้เป็นสวยงามเออตัวนี้นี่บ่ใส่จัมโบ้
เออ
จัมโบ้ก็มู
ใหญ่กว่าหมู่
กุ้ง อีก มื้ออื่นเนี่ยก็ครบสองเดือนเนาะ
อืม
ไปหาไปปล่อยบ่อพุ่นมาเลย
เดี๋ยวเอาตัวน้อยออกก่อนไหม
นี่เอาตัวน้อยออกนะไปหอดหมูเขาเหยียบเอาซะละ
ใหญ่เนาะ
นะเดี๋ยวส่วนนี้ใหญ่ขึ้นอีกเขาจะมาคัดใส่ไปเรื่อยๆพี่น้อง คัดขนาดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นคาบของเขาที่เขาหล่อเอาแล้วเนี่ยนะเจ้าครับขันเบ้าขึ้นก็เป็นอาหารของ ซุ่มอยู่ในนี่ละกินคาบเจ้าของ อู้ตัวสีน้ำเงินตัวนี้ไหมมันงามแท้
ใช่
นี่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  อู้ตัวนี้ นี่พี่น้องนี่ตัวนี้ นี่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  ฮะ นี่ไหม
หลอกครับ
เอ้ยยังอ่อนๆนี่เอาเข่าบนนี่บก มันจะพึ่งให้มันออกมาผจญ โลกภายนอกเดี๋ยวมูเมียน
สีมันอ่อนมันหลอกครับ
อืมสีงามอยู่วะ ส่วนไอ้เจ้านี่ อืมอยู่นี่สะก้อนมึง กุ้งกำพร้าตัวเดียว นะครับเป็นกุ้งกำพร้าตัวเดียวตัวผู้ นะครับหมูมันเข่าท้องสมิงดำไปแล้ว <laughs> เหลือตัวเดียวอ่าเดี๋ยวจะนี่ก็สิทดลองเลี้ยงคือกันแต่ว่าในโอกาสต่อไปเนาะ เอากล้ามแดงให้ใหญ่ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งคอกนั่นบัด อ่ะจะเอามาปล่อยบ่อนี่เนาะพี่น้อง อ่ะสมิงดำเข้าไป โยงเข้าไปรถมันเลิกหรอก ไม่โต๊ะเหยียบเข้าไป
มันคือนุ่มเลยทางใต้
เข้าไปหลายคนบ่ได้เอากระดาษห้องนั้นมันเลยหนุ่ม มึงดู
ในเบื้องใส่นะเรา
อ่ะช่วงนี้จะฝ่าปล่อยเบิ้งไส้เยอะนี่กันพี่น้อง ที่เฮามาปล่อยแต่ก่อนนานๆเป็นยังไง
ใช่ละ โอ้เออมีหนีบ
โอ้ โอ้ใหญ่พี่น้องนะครับจะที่เข้าคัดมาแต่ก่อนเนาะ ครับ
เออมีหนีบ ว่ายังไม่อยู่ตัวไหนสู้ตัวนี้เลย
บ่บ่แน่คือกันเบิ่งซะก่อนเฮาบ่ทันได้เข้าสำรวจ
ตัวไหนสู้แม่ใหญ่ ตัวนี้ก็บ่สู้ซ้ำ ตัวแม่ใหญ่นี่มันใหญ่โพด มันใหญ่มันใหญ่เกินหมู่เกินพวก
เพราะว่าตัวอยู่ในบ่อนี่เฮาคัดมาแต่แม่ใหญ่ๆเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งกุ้งกล้ามแดง อืมกำลังเรียนรุดรัดรุดรัด
มาสู่แม่ใหญ่จักตัว
อืม โอ้ตัวสีน้ำเงินก็งาม
ตัวนี้ก็ยังไง
อืมเอา เอาเริ่มใส่ใหญ่เลยพี่น้องเริ่มสองนิ้วขึ้นเนาะ <coughs> ครับใส่สองนิ้วขึ้นนะครับ ลองเบิ่งทุกโบกด้วยมันอาจจะมีตัวใหญ่หลบอยู่บ่จักละ
ตัวนี้มากเด้
นี่
หาหาเราครับ
อืมนี่ไปเฮ็ดมันมาหากระลอกครับ นะครับส่วนมากจะเป็นไส้สองนิ้วขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ใส่สองนิ้วขึ้น สำหรับกุ้งกล้ามแดง โอ้ตัวนี้ก็สมควร พี่น้องเบิ่งลักษณะกุ้ง
ตัวนี้ใหญ่
ส่วนมากใหญ่ซับปูมือเด้พี่น้องซับปูมือเลย
มันสู้แม่ใหญ่ตัวนี้
อ๋อมีแต่ตัวงามๆบ่เนี่ยอ่าโอเคจะได้ก็เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ได้ อืม
อืม
ถ้าบ่ใหญ่ก็บ่ต้องเทออกมาก็ได้ เว้นแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย ปลากัดเอ้าเรียกกุ้งก้ามแดงกลายเป็นปลากัดพี่นะ <laughs> มาจากไหนเนี่ย
มันอยู่ในโทร
เอ้า เอา
อยู่ในโทร
เบิดละมั้ง คงจะเบิดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยมัน
ไม่ใช่
ทางพี่ได้เบิ่งเบิดแล้วบ่
เดี๋ยวยัง ตัวบักหลายมันเบิ่งบ่เบิด มันแหย่อยู่โท
ท่อเดียวอยู่ตั้งหลายตัวเลย ท่านที่สนใจลูกกุ้งก็ถาเด้อพี่น้องเด้อ นี่จะมีอะไรจะขายอยู่บ่ไส้นี่
ฮะ
ขายอยู่บ่ไส้นี่คันมีคนสนใจ
ยังยังบ่
เนาะมันยังบ่ทันนั่นเนาะแต่เบิ่งลูกเบิ่งหยังมันก่อน อ่ะพอแล้วมั้งเบิดแล้วล่ะ
อืมเดี๋ยวได้ใส่สองนิ้วป่ะ
อืมเป็นประมาณสองนิ้วสองนิ้วขึ้นเนาะแต่ละไส้ นะครับเอาจะเอาจะทำการปล่อยบ่นี่
ให้ไล่ตัว
ให้ละใส่มือใส่มือพร้อมเนาะ
อ๋อมานำกันเลย
นี่พี่น้องนี่นี่นี่
สังเกตบางคนยังไม่เห็นตัวผู้อยู่
นี่พี่น้องนะครับ นี่เขาหนีบด้วยพี่น้องแล้วเก็บขึ้นเขากระปูนี่
เออนี่ตัวผู้นี่ดิ
ฮะ
อืมตัวผู้
โอ้นี่ตัวผู้ซะนี่ตัวแม่บ่
แม่น
ตัวแม่มันจะมีจุดสีชมพูสองจุดอยู่ใต้ท้องแต่ว่าตัวนี้
ไปนะ
ยังบ่ทันใหญ่นะ ยังเบิ่งบ่ออกโอ้โหถิ่มแห้งหลายตายคอเลาะ ใช้บักใหญ่นี่บ่ บ่แม่น
นี่ก็ตัวผู้
ตัวนี้ดิ
ตัวแม่
ใส่มือพอเนาะถ่ายถ่ายรูป มันบ่อยู่พี่น้องมันจะอยากไป
เอาสีนี้ไปใส่
สีน้ำเงิน
อุ้ยมันแม่ น้ำเงินเข้ม อันนี้เปลือกแข็งเลยเด้แต่ว่าสีเปลือกมันเป็นสีนี้
มันมันต้องเป็นสีนี่เปลือกมันแข็งแล้วบ่แม่นว่าเพิ่งลอกคราบเนาะ
นี่จับอยู่ซิวเนี่ย
อ๋อเป็นกุ้งที่แข็งแรง ต้องตั้งสีนี่สิหาปล่อยมันเทลงเลยเดี๋ยวมันจะหาเขาอยู่ของมันเอง นะครับทั้งการปล่อยลูกกุ้งเอาไปแล้วเนาะโม่ไปเจอตัว
โอ้
ปิ่งปิ่งพุ่นย่างหาเขาโบกแล้วมาเนี่ย หาหมองอยู่แล้วเหมือนพี่น้องนะครับพันสีน้ำเงินก็มี นี่ เอานะครับ เดี๋ยวเขาจะอยู่ของเขาบ้านี่นะครับสำหรับลูกกุ้งก้ามแดงเนาะเป็นการเริ่มเลี้ยงกุ้ง มื้ออื่นก็ครบสองเดือน นะครับนานาเจ้าของฟาร์ม เจ้าของกุ้งก้ามแดงเอาโซ่โซ่น้ำล้น <laughs> ยามัน นะนะครับเพิ่งทดลองเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะนะครับกำลังไปได้ดี กุ้งสี่ร้อยคาดว่าน่าจะเหลือประมาณจะเกือบสามร้อยเนาะ เพื่อตายเพื่อยังมือไม้หัดเลี้ยงได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยอีกให้มันครบสามเดือนก็จะเบิ่งอีกบ่นี่